ที่เรื่องแม่ทัพกุ้งที่ว่ามีคำสั่งหยุดยิงไม่จริงหรือเปล่า
จริงดิวะ
แล้วถ้าจริงใครสั่งอ่ะ
ง่ายๆเลยเว้ยถ้าจะเข้า point เลยนะไม่ใช่ฝั่งที่เป็นทหารสั่งเป็นฝั่งที่เป็นการเมืองนี่แหละสั่งแม่ทัพกุ้งมึงลองตั้งข้อสังเกตนะว่าตอนนั้นเนี่ยที่มีไทยปะทะกับเขมรเนี่ยคนไทยเกลียดนักการเมืองหรือว่าคนดำรงตำแหน่งทางการเมืองคนไหนที่สุด
ใช่คุณภูมิธรรมป่ะพี่แต่ว่าส่วนตัวคิดว่าไม่น่าใช่เพราะว่าแกโพสต์เฟซชี้แจงเรื่องนี้อยู่นะเรื่องคำสั่งหยุดยิง
พอพูดว่าไงอ่ะ
เขาก็บอกว่าความเชื่อที่ว่าคำสั่งหยุดยิงจากฝ่ายการเมืองไม่ตรงกับข้อเท็จจริงเพราะเวลานั้นนะกองทัพได้รับอำนาจในการปฏิบัติอย่างอิสระภายใต้กรอบกฎหมายและกติกาสากล
เขาพูดง่ายๆว่าสถานการณ์ในการรบอะกองทัพเป็นคนคุมทั้งหมดถูกป่ะ
ใช่
ถ้าเกิดว่าฝั่งการเมืองอยากจะคุยกับกองทัพเรื่องภาพรวมทั้งหมดเนี่ยรวมถึงการหยุดยิงเนี่ยถ้าจะเอาเป็นทางการเนี่ยเขาต้องคุยผ่านทางสมช.และประชุมเหล่าแม่ทัพด้วยกันเลยถูกป่ะแต่ยังไงเหล่าทัพจะเป็นคนตัดสินใจถูกป่ะแต่ต้องมีการประชุมร่วมกันใช่ไหมแล้วถ้ามีการประชุมร่วมกันเนี่ยมันมี digital footprint บันทึกเอาไว้ไหมมีหลักฐานบันทึกเอาไว้ไหม
มี
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยวิธีที่ง่ายที่สุดคืออะไร
ยกหัว
ยกหูดิมึงคิดว่าทางฝั่งการเมืองเนี่ยใครถึงจะมีเบอร์ตรงของแม่ทัพกุ้งที่โทรหาแม่ทัพกุ้งแล้วก็เรียกว่าน้องได้มั่งวะแล้วในที่สุดมันมีการหยุดยิงไหม
ไม่หยุด
ลบกันต่ออีกตั้งหลายวันถูกป่ะ
ใช่
ถ้าเกิดว่ามึงเป็นฝั่งการเมืองภาษาการเมืองเรียกว่าโทรล็อบบี้โทรล็อบบี้แล้วไม่หยุดเป็นมึงมึงต้องทำยังไงคิดคิดคิด มึงก็ต้องสร้างสถานการณ์ให้แม่งหยุด
สร้างยังไงอ่ะ
ก็ต้องสร้างสถานการณ์ให้มีการเจรจาสงบศึกไง
อ๋อที่เขานัดไอ้มาเลเซียป่ะที่มีอันวาป่ะ
นั่นแหละคือเขมรเนี่ยมันก็รู้อยู่แล้วว่ามันเนี่ยอยากจะรบกับไทยให้จบให้เร็วที่สุดทำยังไงให้รัฐบาลชุดที่แล้วเนี่ยทำให้ทหารไทยหยุดรบให้เร็วที่สุดแต่รัฐบาลช่วยแล้วพอโทรไปแล้วมันสั่งไม่ได้เข้าใจป่ะจะสั่งในสภาความมั่นคงจะสั่งในกองทัพเป็นรูปธรรมก็สั่งไม่ได้ถูกป่ะนั้นเขมรเนี่ยก็จึงใช้การรีบบินไปคุยกับอเมริกาในระหว่างที่รบเลยไงจำได้ป่ะให้อเมริกาแม่งก็เป็นตัวแทรกตัวกลางเลยไงก็เลยวางแผนกันในขณะรัฐบาลไทยเนี่ยก็ไปรับลูกกับทางมาเลเซียเลยไงเขมรประสานอเมริกามาเลเซียรอรับลูกอยู่ก็เลยเปิดโต๊ะการเจรจาที่มาเลเซียไงมันถึงมีกรอบการหยุดยิงภายใน24 ชั่วโมงไงด้วยที่มันเอาไอ้ทรัมป์มาขู่ไงเราถึงเสียปราสาทตาควายไงเพราะตอนนั้นทหารนะบอกเองว่าถ้าให้เวลาเขามากกว่านั้น 2-3 วันน่ะเรายึดตาควายได้หมดแล้ว
แล้วทำไมแม่ทัพกุ้งเขาไม่ออกมาพูดเลยว่าเป็นใครสั่ง
อันแรกเลยนะเรื่องนี้นิสัยลูกผู้ชายของแม่ทัพเขาไม่พูดหรอกเขาเป็นคนพูดเองเรื่องนี้เก็บเอาไว้กับตัวจนวันตายแต่คนน่ะแม่งรู้หมดอยู่แล้วนักข่าวในพื้นที่ทุกคนรอบๆตัวรู้หมดอยู่แล้วใช่ป่ะอันที่สองเนี่ยจำได้ไหมตอนที่เราสัมภาษณ์แม่ทัพกุ้งเนี่ยแม่ทัพเขาบอกเลยว่าทหารมืออาชีพจะต้องวางตัวเป็นกลางทางการเมืองคำว่าวางตัวเป็นกลางก็คือไม่โจมตีฝั่งการเมืองเลย
ยึดมั่นในความถูกต้อง ตามที่พระเจ้าอยู่หัวท่านมีกระแสรับสั่ง ทำในสิ่งที่ถูกต้องไม่ต้องกลัวอะไร และยึดผลประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตนเป็นกลางทางการเมืองเท่านั้น
มึงคิดว่าสถานการณ์ไทยเขมรเนี่ยที่เขมรมันลุกล้ำแดนเข้ามาเนี่ยมันมีเฉพาะสมัยรัฐบาลเพื่อไทยอย่างเดียวเหรอมันมีมาก่อนนั่นตั้งกี่จุดตั้งไม่รู้กี่ปีตั้งแต่รัฐบาลลุงมาตลอดทหารรู้ปัญหาไหมรู้ปัญหาแต่มีออกมาสักแอะไหมว่าฝีมือใครก็ไม่พูดก็รู้แต่ว่าเป็นความเคืองกันเป็นความเก็บกดกันในหมู่ทหารถูกป่ะกรณีนี้ก็เหมือนกันเขาก็ยิ่งไม่พูดเข้าไปใหญ่เลยเมื่อเรามองในเรื่องความเป็นการทางการเมืองสมมติแม่ทัพกุ้งบอกว่าเป็นคนนี้ตำแหน่งนี้ในพรรคการเมืองนี้เจอโจมตีป่ะพรรคนี้โดนโจมตีทันทีเลยป่ะเพราะฉะนั้นทหารมันจะหมดความเป็นกลางทางการเมืองเลยและนี่คือความอดทนอดกลั้นของทหารไง
ทำไมไอ้กมธ.สวที่เรียกแม่ทัพกุ้งไปชี้แจงประเด็นนี้ทำไมแกถึงไม่ไปอะพี่
ก็เรื่องนี้มันถึงต้องตัดจบไงเพราะไม่งั้นมันจะไม่จบมึงก็ต้องดูว่ามันเป็นกมธ.ของฝั่งไหนใช่ไหมเพราะกมธ.ฝั่งเนี้ยไม่รู้ว่าเป็นฝั่งสีอะไรสักอย่างอ่ะก็ขัดแย้งอยู่กับรัฐบาลที่แล้วใช่หรือเปล่ามันกำลังแบบปีนเกลียวกันอยู่ถูกหรือเปล่าฆ่าให้ตายไปข้างนึงอยู่ถูกป่ะถ้าแม่ทัพกุ้งไปแล้วแม่ทัพกุ้งโดนบีบบังคับหรือว่ามีการเช็คเบอร์ว่าแม่งมาจากคนคนนี้จริงเนี่ยที่เป็นผู้ใหญ่ในรัฐบาลที่แล้วจริงเนี่ยพรรครัฐบาลแล้วตายห่าเลยป่ะแล้วถ้าเกิดว่าไปแล้วแม่ทัพกุ้งไม่พูดผลเสียก็อยู่กับแม่ทัพกุ้งแล้วใครแม่งหล่อเลยอ่ะก็รัฐบาลนี้หล่อเลยไม่ใช่เหรอทั้งที่มันก็ทำไม่ต่างกับรัฐบาลที่แล้วที่ไปที่มาเลเซียแต่มันสามารถกดหัวแม่ทัพกุ้งเอาไว้ได้ด้วยแล้วก็อย่าลืมนะว่ารัฐบาลนี้เนี่ยไม่ได้มีเฉพาะกมธ.สีน้ำเงินด้วยนะแม่งยังมีของสีส้มอยู่อีกนะแม่งผสมกันได้หมดเลยคือแม่งกดได้หมดเลยก็นี่ไงคือเหตุที่แม่ทัพกุ้งเนี่ยจะต้องรับปิดจบเองไงแล้วคราวนี้มันก็มีไอ้พวกที่มันไม่ชอบแม่ทัพกุ้งหรือว่าอยากจะดิสเครดิตแม่ทัพกุ้งอยู่แล้วเนี่ยมันก็เลยเอามาเล่นกันใหญ่เลยฝั่งของรัฐบาลที่แล้วก็รีบออกมาเลยเห็นไหมเห็นไหมไม่ใช่พวกฉันไม่ใช่พวกฉันไอ้ฝั่งอนุรักษ์นิยมที่มันชอบไอ้พวกทหารลุงๆอ่ะมันก็จะบอกนี่ไงเต้าเรื่องเต้าเรื่องเห็นปะคือแม่งทั้งขึ้นทั้งล่องไอ้ฝั่งส้มก็บอกนี่ไงทหารแม่งพูดออกมาหาแสงให้กับตัวเองสรุปคนเป็นลูกผู้ชายแม่งเจ็บที่สุดแล้วระหว่างไอ้นักการเมืองที่กูหินให้ฟังว่าเป็นใครเนี่ยและกูบอกเหตุผลไปแล้วเนี่ยกับสิ่งที่แม่ทัพกุ้งพูดอ่ะมึงคิดว่ามึงควรจะเชื่อใครมากกว่าเรื่องเนี้ยเขารู้กันทั้งบางนักข่าวพี่เล็กวาสนารู้ทุกคนรู้หมดที่อาจารย์ปานก็รู้กูก็รู้แต่มันพูดไม่ได้ไงพูดแล้วแม่งโดนฟ้องทันที กูจะเฉลยบอกชื่อให้ฟังนะ
ตั้งแต่เริ่มปะทะกันปุ๊บให้หยุดเลย6 ทุ่ม
หลังเที่ยงคืนหลังจากหยุดยิง
ไม่ใช่ครับวันแรกเลยที่ปะทะกัน
วันแรกที่ปะทะกัน
เขาบอกขอร้องให้หยุดเลยผมขอร้องผู้บัญชาว่าไม่หยุดครับผมขอต่อรองไปหลายวันบวกลบคูณหารอ๋อท่านี้ได้ไหมได้ไหมไม่ได้ครับผมไปต่อก่อนเพราะว่าผมเข้าเกียร์หนึ่งแล้ว
คนที่สั่งให้หยุดเนี่ยเขาไม่ว่านะฮะ
เขาไปตั้งหลักใหม่ครับ
ตั้งหลักใหม่
ครับผมจะเอาแผ่นดินคืนแล้วคุณไม่หยุดนี่นั่นคือโทษประหารคุณเลยทีเดียวนะครับ